สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะ แนวทางจะเป็นของเลขล็อกจิกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เป็นวันที่ 21 เนาะ ลงให้ก่อนหลายวันอยู่นะคะ เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขล็อกจิกมาติดตามชม เพราะว่าให้บนคือบนนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่าง เข้าไปตรงๆ 79 แบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกจิกเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ เพราะว่าบางท่านบางคนหากันบ่เจอกะมีเนาะพ่อแม่พี่น้องอะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ไปเฮาไปเบิ่ง
ท่านนี้ก็จะเป็นของเลขล็อกจิกนะคะ ของเลขล็อกจิกรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใดมีผู้ใดผู้ตามเพิ่นบ่ มีใครได้ใครตามเลขล็อกจิกไหมคะ เข้าไปเต็มเต็ม 79 ตรงๆ บนคือบนเด้อค่ะ บนเด้อค่ะนี่ จะเป็นบนนะคะ บนคือบน ไม่เกี่ยวกับล่าง สามตัวเก็บแตกพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยออก 779 ของเพิ่นให้มา 879 แต้มเดียว มื้อนี้มาจับตามอง ปีที่แล้วเข้าตารางเด้อค่ะ สามงวดติด ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขล็อกจิกพารวย จะรู้กันดีเลยเนาะค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับล็อกจิกพารวยจะรู้กันดี ว่าของเพิ่นเข้าล่างมาจักงวดเนาะ แต่ถ้าเป็น FC ใหม่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่รู้ คันเซเบิ่งประวัติย้อนไกลหลาย เพิ่นก็บ่อยากเบิ่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> FC ก็ว่าอย่าให้เบิ่งหลายมาดามเพิ่นว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องว่าบ่ เอาใจสู่ทางละ บ่เบิ่งหลายก็บ่เบิ่งหลาย เฮามาไปนำกันซั่นงวดนี้ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด สิเข้าสิปังบ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของใครเข้ามั่ง เจ็ดเซียนดัง แล้วมีของซองสุวรรณเนาะ มาดามลงคลิปให้แล้ว ซองสุวรรณ ของซองสุวรรณเข้าไปเต็มๆ พ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้าแบบไม่ต้องกลับซองสุวรรณ ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้คันผู้ใดเป็นแฟนคลับของซองสุวรรณ เพราะว่าของเพิ่นสูตรตัดจะเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะ สูตรตัด สูตรตัดของซองสุวรรณกับประมาณนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ คันผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าไปติดตามชม เข้าไปติดตามชมได้นะคะของซองสุวรรณลงให้แล้วเนาะ ลงให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง แล้วของมาดามสูตรตัดเข้าไปจังซี่ล่ะ สูตรเต็มก็เข้าไปจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง หงายท้องเลยมาดาม เจ็บหนักอยู่ ให้97ออก79โอ้ให้98ออก78โอ้7โอ้ยเว้าไปใส่กะยังของอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้98ออก79แต้มเดียวพ่อแม่พี่น้อง3ตัวเกือบแตก3ตัวเกือบแตกของมาดาม798คือกันเกือบแตกจับคู่ให้ไม่ถูกอ่ะงวดนี้เอาไหม สูตรตัดก็เกือบแตก แต้มเดียวพ่อแม่พี่น้องแต้มเดียวอ่ะงวดนี้มาติดตามชมใหม่ว่าของมาดามสิเป็นจังใดเนาะ เอาเบิ่งของล็อกกิ๊กไปก่อนเพราะของเพิ่นเดินดีเข้าดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เสียงไก่ก็จะฮ้องเด้อคันมาดามมาทำงานปุ๊บเราก็สิมาโลดไก่ก็ได้ ตอนนี้บ่าย2 โมง3 โมงแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่จะเป็นของบอสุพรรณเนาะของอสุพรรณลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะ2 งวดติดนะอสุพรรณลงคลิปให้แล้ว2 งวดติดติด ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับ เข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะอยู่ใน8เซียนดังก็ สรุปให้ทุกครั้งที่8เซียนดังเนาะรัฐบาลไทย แล้วก็ของลุงส่ง2 งวดติดเหมือนกันลงคลิปให้แล้ว ของลุงทรงก็2 งวดติดติดลงคลิปให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปติดตามชมได้เด้อค่ะเด้อ ของลุงส่งถือว่าเดินดีมากๆอยู่ใน7อยู่ในโซน8เซียนดังเนาะ แล้วก็ของบอพาโชค ของบอพาโชคคนสวยในซอย มาดามลงคลิปให้แล้วค่ะของบอพาโชคเข้าไปเต็มๆบนคือบนเด้อค่ะ เพิ่นแยกบนแยกล่างเข้าตัวเน้นตัวเจาะ เกือบแตก3ตัวคือกันได้นี่976รัฐบาลไทยออก977มันบ่779เนาะแต้มเดียวได้นี่พ่อแม่พี่น้องของบอพาโชคแล้วก็2 งวดติดเนาะของเพิ่น โอ้ให้บนให้ล่างขึ้นบนตัวนี้งวดนี้เนาะถือว่าเดินดีของบ่อผ้าโชคลงคลิปให้แล้ว เข้าไปติดตามชมได้ด้วยค่ะแล้วก็สายตัดของปู07ปู07สายตัด ของปูเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ งวดนั่นก็ให้ล่างขึ้นบนเด้อค่ะเด้อของปูเนาะยังไม่ได้ลงคลิปให้นะปูให้มาแล้วเนี่ยของปูนะคะ ของปู07สูตรสายตัดปูเนาะเข้าไปบ่แม่นละ หน่อยๆละโหดละหุยทั้งบนทั้งล่างได้นี่พ่อแม่พี่น้องอ่ะ รอชอบของใครคอมเมนต์เข้ามาเนาะ คอมเมนต์เข้ามา เพื่อจะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะปูให้มาแล้วเดี๋ยวลงให้นะคะเอาเฮามาเบิ่งของ ล็อกกิ๊กไปเลยบาทนี่ จะให้เบิ่งทั้งสูตรตัดสูตรเต็มเพิ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องไสละสูตรตัดเพิ่นเดี๋ยวเอามาโชว์จักบึดก่อน สูตรตัดอยู่ไสเนาะล็อกกิ๊กเจ้า นี่สูตรตัดเพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่จะเป็นสูตรตัดจะเป็นลักษณะนี้เนาะ แต่ว่ามาดามจะลงให้ พร้อมๆกันไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะที่เขามาติดตามชมแล้วงวดนี้ลงให้ใจดีลงให้พร้อมๆกันไปเลย จะได้เอาไว้เป็นแนวทางมาเบิ่งสูตรเต็มก่อนบัดนี้ สูตรเต็มของล็อกกิ๊กพารวย มึกจะดำแห้งๆเด้ไล่ตาบ่พ่อแม่พี่น้อง มองชัดเจนบ่สำหรับผู้แคปหน้าจอบ่เป็นแล้วก็ว่า อันเขียนตัวใหญ่ๆแน่เพิ่นว่าเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด วิ่งบนล่างพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยเด้อค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567วันนี้เป็นวันที่20 21 22เนาะพ่อแม่พี่น้อง วิ่งบน6กับ8 3ตัว3หาง6 8ให้8 6 3 8 6 3เด้อค่ะเด้อ8 6 3 9 8 6 9 8 4 2ตัว4หาง6 3 6 9 8 3 8 9มีตัวกันน้ำแดงวัดนี่พ่อแม่พี่น้อง ตัวกัน8 4งวดนี้ให้มาหลายหางก็เก่าอยู่ แล้วก็ล่างค่ะล่างวิ่ง0เม็ดเดียวรูด0เน้นที่0 9ไอ้ล่างจะมี06 09 08 04 03เน้นไปที่09แล้วก็08เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮามาเบิ่งสูตรตัดบัดนี้บนเพิ่นเน้นให้อัน83เด้อค่ะ83กับ9กับ89เด้อค่ะเด้อบน2หาง แล้ว3ตัวเน้นไปที่986เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งสูตรตัด สูตรตัด สูตรตัดของเพิ่นเอาแคปหน้าจอพร้อมกันไปเลย เอาไว้เป็นแนวทาง สูตรตัดเพิ่นให้วิ่ง8เม็ดเดียว3ตัวหางเดียว983บ่ได้คือกันเลยเด้ จำเพิ่นเน้น2หางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ2ตัวมีอยู่4หางเน้นทุกหางเด้อค่ะ83 80 89 09เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะ โอ้เพิ่นเน้น0หลายกว่าอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง0กับ8เนาะ0กับ8ของเพิ่นเบิ่งแล้วเนาะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามในเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็ให้ FC ของมาดามจงมีแต่ความสุขและโชคดีเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามา ติดตามบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ